สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ก็จะเป็นสลาม3กระปุกนะ แล้วก็สกุชชี่1อันคืออัดไปเกือบ10รอบได้แล้ว นะคะ เปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็คือจะมีสกุชชี่ตัวนี้ เป็นมินิ เอ้ยไม่ใช่มินิ มีเดียมแฮมเบอร์เกอร์นะ ก็ซื้อมาจากตลาดน้ำอัมพวาซื้อมานานแล้ว นะ แต่ว่าเพิ่งมาอัด ที่จริงอัดหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงไง แล้วก็เลยอัดใหม่เลย พร้อมกับสลามตัวใหม่ นี่นะ นุ่ม slow หอมเฟอร์ นะจ๊ะ โอเค เรามาดูสลาม อันนี้ทำเมื่อวานนะ นี่นะ เป็นสีช็อกโกแลตนะ แต่คือมันเห็นเป็นสีดำนะ ต้องขออภัยด้วย เพราะอะไรไม่ทราบ ก็คือจะบอกไว้ว่าตอนนี้กี่โมง เดี๋ยวจะบอกนะ แป๊บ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 ณตอนนี้ สองทุ่มเจ็ดนาทีนะคะ ก็จะมารีวิวกัน นะ อันนี้คือแบบอัดหลายรอบมาก ผมเข้าไป เมื่อกี้เพิ่งเล่นเนี่ย นี่นะเป็นสีช็อกโกแลต สีน้ำตาลนั่นแหละ แต่ในกล้องไม่เห็นเป็นสีดำนะ เนี่ย ยิ่งตอนแผ่โคตรเหมือนนะ ยืดมากนะคะ นะ แผ่ได้บางนะคะ โอเค เมื่อกี้มีคนเข้ามาดีนะ ไม่ได้พูดก่อนต่อไปสองอันนี้เป็นสีเหลืองนีออนนะ แล้วก็สีเหลืองชีส ที่จริงมันเข้มกว่าในกล้องนะ ก็คืออันนี้เราทำเองอุ๊ยเดี๋ยวสีดำเดี๋ยวสีดำเลย ที่จริงเราทำเองนะคะ ก็เอ้ยอันนี้เราทำเอง แบบที่เราแบบผสมน้ำยาทำสลามเอง แต่อันเนี้ยน้องเราเป็นคนผสมน้ำยาทำสลาม แล้วตอนแรกมันเหลวมาก เราก็เลยช่วยน้องแก้นะคะ โอเค นี่ก็นิ่มมาก เดี๋ยว นิ่มเนื้อเนียนนะคะ สีสลาม เอ้ย สีเหลืองชีส โอ้ เป็นไรเนี่ย ก็คืออัดหลายรอบมาก พูดอย่างเงี้ยหลายรอบ เฮ้ย เสียวสีช็อกโกแลตเข้าไป นี่นะคะ มันจะนิ่มมาก มันเหมือนไอเนี้ย เหมือนโฟมอะ จริงๆ หอมด้วย นี่นะคะ จริงๆเล่นได้นะ แบบไอ้ขยำขึ้นมาเลย แต่ตอนนี้ยังไม่เล่นนะคะ เพราะว่าเราอันเนี้ยสูตรเนี้ยที่เราทำอะต้อง ค้างไว้สักวันสองวันอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ หายติดมือเนาะ เพราะเราใส่ส่วนผสม ผสมกับน้ำ นะ แบบ ให้มันยืดๆนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ติดมือนะ แต่มันจะหนึบๆนิดนึง ส่วนของน้องเราก็ไม่ทราบว่ามันจะแข็งหรือเปล่า แต่ เรา เนี่ยเห็นไหมเป็นเหลืองนีออนนะ แต่ในกล้องมันไม่เหมือนของจริงอะ คือแบบ มันเหมือนสีเขียวอะ มันเหมือนเขียวนีออนอะเอ้ยมันเหมือนเขียวไอ้เนี่ยเขียวสะท้อนแสง หรือเหลืองสะท้อนแสงนะ ที่จริงมันเป็นเหลืองนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเหลืองอะนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบในกล้องนะ มันเป็นสีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองออกจะเหลืองไข่นะ แต่มันเป็นเหลืองนีเราให้มันเป็นเหลืองนีออนอะมันคล้ายเหลืองนีออนนะ แต่ในกล้องมันเป็น <laughs> สีสะท้อนแสง เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราปิด มันก็มืดเดี๋ยวนะ เนี่ยมันก็เป็นสีเดิมอะขนาดแบบเปิดไฟดวงเล็ก มันก็เปิดไปเลย นี่นะคะ แผ่ได้บางมาก อันนี้สามารถหยิบขึ้นมาได้ เพราะว่าใส่ส่วนผสมเยอะกว่าไงเพราะน้องเราชอบแบบใส่หลายรอบอะ ใส่แต่ละรอบก็เยอะอยู่ แต่มันเด้งๆดีนะ แต่มันไม่ใช่สูตรเจลลี่พุดดิ้งนะ สูตรเจลลี่พุดดิ้งมันก็อีกอันหนึ่ง ส่วนอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะ สูตรเดียวกันเนี่ยสองอันเนี้ยแค่เราทำกับน้องทำมันไม่เหมือนกัน คนละมือเนาะ และอีกอย่างน้องมันผสมน้ำยาเองไง บอกให้รอก็ไม่รอ ก็เลยเละ เราก็เลยแก้ให้ นี่นะโหแบบโคตรยืดอะโคตรแผ่ได้บางอะ แต่ของเราอะมันนิ่มมาก ของเราชอบเน้นความนิ่มอะ นิ่มนิ่มนิ่ม นี่นะ สนุกฟินเฟอร์ นี่นะ เสียงจิ้มนี่แบบ โคตรจะฟิน แล้วแบบแผ่ได้บางไม่ขาดนะคะ นี่นะ หมดไป3กระปุก เนอะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ เย้